และสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยเนาะในวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ในตัวคลิปวิดีโอของ tiktok ตัวเองกันสำหรับใครที่ไม่ค่อยมียอดไลค์ในคลิปวิดีโอแล้วอยากจะเปิดการมองเห็นหรือว่าให้มียอดไลค์เยอะๆในคลิปวิดีโอของ tiktok ลองดูและทำตามกันได้เลย โดยวิธีขั้นตอนแรกก็จะง่ายๆแค่ให้ได้เข้ามาในเว็บไซต์นี้เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า HMM Dollar เดี๋ยวจะเอาลิงก์ของเว็บไซต์เอาไว้ให้ในส่วนใต้แคปชั่นหรือว่าในส่วนคอมเมนต์ก็กดเข้ามาเพื่อใช้งานและทำการตามกันได้เลย และพอได้เข้ามากันแล้วเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้ลงชื่อและก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เนาะ ก็ได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างจะสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ โดยให้เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลแล้วก็หัวข้อตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้เนาะเพื่อสมัครสมาชิก หรือว่าใครที่มีบัญชี Google Gmail อยากจะสมัครผ่านก็ให้กดคลิกที่ตรงด้านบนนี้ ก็ได้เป็นการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้แล้ว และสำหรับใครที่อาจจะมีบัญชีกันอยู่แล้วหรือว่าสมัครกันไปเสร็จแล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกลับไปได้เลยเนาะ ก็จะประมาณนี้กันเลย แล้วทีนี้เราก็จะได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ โดยมีหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการให้เราได้มาเลือกใช้งาน มียอดเงินอยู่ตรงด้านบนนี้ให้กับเราได้ไปทำการสั่งซื้อในส่วนต่างๆตรงนั้นดีกันได้ แล้วสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดเกินไปก็ให้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ก็ไปก่อนได้เนอะที่คำว่าเติมเงิน โดยการกดเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ เขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะทำการเติมเงิน โดยทำการเลือกช่องทางกันได้เลยเนาะที่กดคลิกเข้าไปตรงด้านนี้เลย เขาก็ได้มีช่องทางขึ้นมาให้เราได้เลือกเติมเงินแบบนี้สี่ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code จะเป็น True Money Wallet Crypto และ Perfect Money เราก็เลือกกันได้ และถ้าได้เลือกกันได้แล้วเติมเงินกันเสร็จแล้วและมียอดเต็มๆอยู่แล้วจะได้ย้อนกลับมาที่หน้าต่างแรกกันได้เนาะ สำหรับหัวข้ออื่นหรือว่าอะไรเพิ่มเติมจากนี้เราอาจจะพูดเร็วเกินไปหน่อยหรือว่าเข้าหัวข้อเร็วไปบ้างก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะหากว่าพูดเร็วเกินไปแต่สำหรับขั้นตอนวิธีขั้นตอนการทำก็จะพยายามย้ำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจเนาะเผื่อจะสับสน ในวันนี้เราต้องการทำการเพิ่มยอดไลค์ในตัวคลิปวิดีโอของ tiktok ตัวเองก็ให้กดคลิกเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์มกันเลย แล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่ก่อนนะว่าเราต้องการทำการเพิ่มอะไร เพิ่มยอดไลค์ก็จะมีหัวข้อประมาณนี้เลยจุดๆตรงนี้เนาะเรากดคลิกเข้าไปพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ก็เลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็จะเป็นราคาแล้วก็จะมีให้เลือกประมาณนี้เราก็เลือกกันได้ตามที่ต้องการเดี๋ยวของเราจะขอเลือกเป็นที่2นี้ก็กดคลิกเข้าไปคุณผู้ชมจะเลือกตามหรือเลือกตามที่ต้องการก็ได้เนาะและพอเลือกกันได้แล้วทั้งตัวหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาที่ตัวของคลิป tiktok เพื่อทำการคัดลอกลิงก์เลย เข้ามาคัดลอกลิงก์ และพอได้ลิงก์คลิป tiktok กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาและเอาลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์คลิป tiktok กันได้แล้วทีนี้ก็ให้กดก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการอยู่ตรงด้านล่างนี้เนาะ ก็คือจำนวนของยอดไลค์ พอได้ใส่ทางนี้แล้วจำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างกันไปเลย พอสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วทีนี้เขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ เราก็ถือว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นกันแล้วแล้วเราก็สามารถที่จะเช็คออเดอร์แล้วก็รายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ด้วยหากว่ากดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ โดยการกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างประวัติการสั่งซื้อหลังจากที่สั่งซื้อกันไปเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เลย ให้กับเราได้เข้ามาเช็คแล้วก็เข้ามาดูกันได้ว่าออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนเกิดมีปัญหาขัดข้องยังไงไหมก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เช็คดูกันได้ประมาณแบบนี้ แล้วสำหรับใครที่เข้ามาดูออเดอร์กันแล้วออเดอร์ขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าสั่งซื้อกันไปไม่ได้มีปัญหาก็รอกันก่อนได้เลย แต่ถ้าเข้ามาเช็คดูแล้วมีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้อง สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปก่อนได้ที่คำว่าตั๋ว โดยการกดเข้ามาก็แล้วที่หัวข้อด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะมาทำการพิมพ์หัวข้อและก็ข้อความ หากว่าเราเกิดมีปัญหาข้อนี้ไงแบบไหนก็พิมพ์กันไปแล้วกดส่งตั๋วกันไปได้เลยหรือจะเนี่ยรูปภาพก็สามารถที่จะทำการกันได้เนาะ หรือจะใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องสั่งซื้อตามปกติเก็บแล้วอยากที่จะดูยอด ก็ลองให้ย้อนกลับมาดูกันเลยนะว่าในคลิปวิดีโอตอนนี้ยอดไลค์เช็คขึ้นมาบ้างหรือยังว่าจะเป็นยังไง อ่ะก็อย่างในตอนนี้เลยคลิปของเดิมก็ได้มีที่5เราก็ลองนี้หน้าจอดูกันไปเนาะ อ่ะลองรีดูหน้าเลยลองรีดูเลย แล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่ทำการซื้อกันไปสักครู่เราก็นั่งรอจากเมื่อกี้ ตอนนี้ยอดไลค์ในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะก็ก่อนที่จะสั่งซื้อกันไปเลยของเดิมมีอยู่ที่ 5 แล้วเราสั่งซื้อกันไปเมื่อกี้100ก็เป็น109ไปแล้ว ก็ถือว่าขึ้นมาจนครบตามจำนวนที่สั่งซื้อกันไปแล้วเนาะและขั้นตอนก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่เข้ามาชมกันแล้วสนใจอยากจะเข้ามาทดลองใช้งานก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานกันได้ หรือถ้าเข้ามาใช้งานทำตามกันแล้วสนใจหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไงตัวเว็บไซต์ก็จะมีหัวข้อให้เลือกใช้งานประมาณนี้เลย อ่ะแล้วก็สำหรับในการใช้งานเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้และสำหรับในการเพิ่มยอดไลค์ของคลิปวิดีโอก็จะมีสั้นๆง่ายๆประมาณนี้หากว่าสนใจยังไงก็ลองเข้ามาดูหรือถ้าดูกันแล้วทำตามกันแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ